เบิ่งดี
งามเต็มไหม งามอยู่เนาะ
งามอยู่เนาะ
แซ่บอยู่
หมอตัวอีวับขัวกูมาขัวแม่ก็จะซิงขัวซองเสือ
แซ่บอยู่บ่บอบ
หืม
แซ่บอยู่บ่
ครับ
แซ่บอยู่เอ้ยจ้อย
แซ่บบ้าน
แซ่บหวานหอม
ข้าวก็สดจัง
แม่นแล้วก็เพื่อเฮาสิเฮ็ดข้าวเม่ามันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะเพื่อสิเกี่ยวไปหูด ไปหูดแล้วก็มาคั่วแล้วก็มาตำหลายขั้นตอน
เอากิน ผัก
<laughs> เมื่อยเห็นเนี่ย น้ำใสแต่ว่าน้ำบ่ดูบ่ลงมาบ่ เอาลงไปอันนี้แป๊บขอรีบออก
ไปสิไปได้นะมัน
ไปลงมาพี่ แล้วเราก็สิมาเอาเขาลีบออกเนาะเดี๋ยว มาเบิ่งการเอาเขาลีบออกง่ายๆเลย แค่จุ่มลงน้ำเขาลีบมันก็สิฟูแล้วก็เขาบ่ลีบก็สิอยู่ดุม เอาลงมาพี่บอก
มันบ่ดื้อ
เขาสีของเขาลีบตัวนี้ก็เขาขาวๆตัวได้หลายกว่ากัน
นั่นแหละ
เขาข้าวหันหลายกูว่า
เขาค้าตอนหน้าถึงได้
โอ้แบบบ้าเขาดีบนะ
มันก็ตึงมันก็คือจังดีบ้าง
มาแล้วตัวนี้ที่ไหนเอาลง มันที่เขาเขาสั้นเลยได้เลย
เห็นแต่เฮิงนะ
กูเขา
นี่วิธีเอาเขาดีบออกก็ง่ายๆเลย
ไปน้ำตากูนี่
ไปเอา
ไปใส่
เอาใส่เทีย
บ่มาหรอกบ่มาหรอก
ห้องบอกไอ้ชนเก็บมาเครื่องมาอีกเลยเด้อ
เบิดแล้วในหมองหันฮะ
มาแล้วอยู่ตัวนั้น อยู่เบื้องนะ
เขาตัวนี้มันมีแต่เขาตึงลายเนาะให้แน่แต่เขาดิบบ่ลายปานใด
มึงปล่อยใส่ซองเลยหรือบ่บอก ปล่อยขดิบใส่น้องเลยหรือบ่นี่
เฮ็ดจัง เฮ็ดจังเลยสะ
ข้าวคุณท้อง
<laughs> ตาขุนเทิง
มันนะคะก็ตรงนั้นเขาสิตีกัน
<laughs> ยันเมาเตือย
บ้านเฮาค่ะ
หลังจากที่เฮาแบบเลือกเขารีบออกแล้วเนาะแล้วเฮาก็สิเอามาขัว ขัวเฮิงอยู่ว่าสิงขัวประมาณจักนาทีวะ เฮิงเติบเลยเนาะเผื่อสิสุก <laughs> เป็นชั่วโมงหัวจักนี่ข่าวที่เฮาเอาเขารีบออกแล้ว
เป็นชั่วโมงเนาะ
แล้วก็ตอนนี้ปีใหม่เอาโทรศัพท์มาถ่ายเพราะว่า GoPro เวิร์ดแบตแล้ว ก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายเปลี่ยน แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็คนคนคนจนกว่าเขาเฮาสิเหลืองแล้วก็สุก ก็สิใช้เวลาประมาณเฮิงเติบเด้อเป็นชั่วโมงหัวจัก หลังจากที่เฮาขัวไปสักพักหนึ่งเนี่ยเนาะพี่น้องประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อ แต่ว่ามันบ่ทันได้หลายดอกครึ่งชั่วโมงก็ต้องขัวไปอีกสักพักหนึ่ง หันดีเขาของเฮาก็เริ่มเหลืองขึ้นมาแล้ว ດຽວຊິມາປ່ຽນກັນຂົ້ວ ແລ້ວກະข้าวเม่าของเฮาความหลายก็ประมาณสิคั่วอีกสองเทื่อ สิคั่วอีกสองหม้อนี่ก็รวมทั้งหม้อนี่ก็เป็นสามหม้อ
มันเลือกจองบ่ใหญ่เนาะ
จองสันเนาะ
มันบ่กลัว
เฮ็ดข้าวเม่ามันบ่แม่นสิง่ายๆเด้อ มันก็ยากเติบ เพื่อสิแล้ว เพื่อสิได้ บ่จักเอาไปเกี่ยวไปรูด คั่ว แล้วก็เอาไปตำ หลายขั้นตอน ໄດ້ບໍ່? ຮ້ອນບໍ່? ແລ້ວເຮົາກໍຂົ້ວປະມານຜ່ານໄປຊົ່ວໂມງໜຶ່ງເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ທີ່ເຮົາຂົ້ວເຫິງ ເຮົາໃສ່ນ້ຳຫຼາຍ ຖ້າຂົ້ວໝໍ້ທີສອງເຮົາຊິບໍ່ໃສ່ນ້ຳຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນ. ແລ້ວກໍໄດ້ແລ້ວສ່ຳນີ້ ເຫ່ຍນຳ.
เงิน
เคยตีไก่
ใช่ ไม่จริงบอก หาไม่กี่แต่เงินว่าอันก็
กินอยู่หน้าอันนี้เห็นบ่
ไหนจะ
500,000 เต็ม
500,000 เต็มบ่
ແລ້ວກໍເຮົາຊິຂົ້ວໝໍ້ທີສອງ. ໝໍ້ທຳອິດເຮົາໃສ່ນ້ຳຫຼາຍ ມັນກໍເລີຍໃຊ້ເວລາເຫິງ. ໝໍ້ທີສອງເຮົາຊິບໍ່ໃສ່ນ້ຳ ຖ້າບໍ່ໃສ່ນ້ຳກໍຊິບໍ່ໃຊ້ເວລາເຫິງປານໃດ.
เงินค่ะ
ແລ້ວຕອນນີ້ກໍເປັນຕອນແລງໆເນາະ ຕອນແລງໆທີ່ເຮົາຕຳເຂົ້າເໝົາ ຝົນກໍມາຕົກ ຝົນຕົກຫ້າມຕອນຕຳເຂົ້າເໝົາຕອນຄ່ຳໆ. ເຮົາຂົ້ວເຂົ້າເໝົາແລ້ວຄ່ຳເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍເຮົາຊິໄດ້ຕຳຄ່ຳ. ຂົ້ວເຂົ້າເໝົາແລ້ວຄ່ຳ ກໍເລີຍມາຕຳເຂົ້າເໝົາຕອນຄ່ຳໆ.
ງາມ ຕົວນີ້ນີ້ງາມ.
ງາມບໍ່?
ຂຽວນີ້ ຢາກຂີ້ແມວໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແມ່ມື
ດຽວເຮົາມາເບິ່ງການຜັດເຂົ້າເໝົາເນາະ. ວິທີຜັດເຂົ້າເໝົາກໍຊິປະມານນີ້ເດີ. ຕອນນີ້ກໍຝົນຕົກ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງຝົນແຮງຂະໜາດເດີ.
ຢືນຜັດບໍ່ໄດ້ ມັນປິວ.
ທາງນີ້ກໍມັດແຖບປາກກັງເນາະ ມັດກັນໄວ້ ມັນຊິຖືກເຂົ້າເໝົາເຮົາເວລາເຮົາຕຳ. ພໍຝົນມັນຕົກກໍເລີຍແບບ ມັນກໍຍາກແດ່ຫັ້ນນະ ຕຳເຂົ້າເໝົາຕອນຝົນຕົກ.
ຍາວເລີຍເດີ ການຕັດ
ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ດຽວໃຫ້ບອບบี้ເພິ່ນເປັນຄົນແກະ ເພິ່ນເປັນຄົນກະລາຍ ບອບກະລາຍເປັນເຊີຍເນາະບອບ.
ທາງນີ້ກະຫຼາຍເນາະ ແລ້ວກະທາງໜ້າກະຜັດ.
ຂຽວດີວ່ະ.
ໂອ້ຍ
ຂຽວດີ.
ຜັດເລີຍບໍ່?
ລອງເລີຍເດີ.
ແຊບນ້ຳຍອງນ້ຳ.
ຂຽວເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ.
ແຊບບໍ່?
ຊີມເບິ່ງຫາ
ບໍ່ ບໍ່ ຕັກສອງບາດ.
ມື້ນີ້ນ້ອຍກວ່າມື້ນັ້ນສາມເລື່ອງ ມື້ນີ້ສອງເລື່ອງເນາະ.
ໂອ້ຍ ດຽວມັນປຽກເບຍນີ້ນ້ອງນະ.
ນະ ເອົາມາໃໝ່ ຂາຍແຮງຄືອ່ອນກວ່າ.
ຕອນນີ້ເຮົາກະຕຳມາໄດ້ເຫິງເຕີບເນາະ. ດຽວອີກເຮົາຊິຕຳອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຕຳອີກເທື່ອໜຶ່ງນະ ເຮົາກະຊິຜັດ ແລ້ວກະຊິແລ້ວເດີເດີ ອີກເທື່ອດຽວ. ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເມື່ອຍບໍ່?
ໃຫ້ຄ່າໂຄກເຂົ້າໄປນີ້.
ແລ້ວຕອນນີ້ເຂົ້າເໝົາຂອງເຮົາກໍຕຳແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະແລ້ວແລ້ວ ກະງາມເຕີບເນາະ ສ່ຳນີ້ເນາະ. ແລ້ວກະເຂົ້າເໝົາໂຕນີ້ເປັນໂຕທີ່ເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ຜັດ.
ຖ້າເຮົາຜັດແລ້ວມັນກໍຊິບໍ່ມີກາກ ແລ້ວກໍຊິບໍ່ມີຂີ້ຝຸ່ນ ແລ້ວກໍຊິງາມໆ. ແລະກະນີ້ກໍເປັນເຂົ້າເມົ້າທີ່ເຮົາຜັດແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າປີໃໝ່ລອງຊີມໄປໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງກໍແຊບເນາະ ຫອມ ແລ້ວກະຢາກຫອມໆ ແລ້ວກະຫວານໆ ແຊບຂະໜາດເລີຍ ນີ້ເດີ.
แม่บอกว่าจังไหน
ແມ່ວ່າຈັ່ງໃດແມ່ເຈົ້າ?
บัดนี้งามๆลูก
ເອົາງາມໆອີກບາດໜຶ່ງ ດຽວເບິ່ງກ້ອງນຳ.
นี่มังกรสิลูก
ມື້ນີ້ນ້ອງນິວຊິມາກິນ ມາກິນຫຍັງ? ກິນຫຍັງ?
ກິນເຂົ້າເມົ້າ.
ກິນເຂົ້າ
ເຂົ້າເມົ້າ.
ເຂົ້າເມົ້າ.
ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕຳມາແລ້ວ ເຮົາກໍເອົາມາຜັດກິນ.
ໄປເບິ່ງເຮືອນ.
ເບິ່ງດີໆ.
ງາມຢູ່
ງາມຢູ່ເນາະ.
ແຊບຢູ່.
ໝໍ້ຕົວອີວຂັວ ກູມາຂັວໃໝ່ກໍຊິມຂັວສອງເທື່ອ.
ແມ່ ແມ່
ແບ່ງເປັນສອງໝໍ້ໄດ້ປຽບ.
ໂອ້
ຈະມາເມີດມາຄ່ຳ.
ວ່າຂັວສອງເທື່ອ.
ມັນອັນນີ້ ມັນຄົນຍາກເດ້ ແລ້ວກໍວ່າ
ເຮົາໃສ່ນ້ຳຫຼາຍເນາະ ຕອນເຮົາຂົ້ວເນາະ. ຕອນນັ້ນຫັ້ນເດ້ ບໍ່ ຕອນຈະຂົ້ວໝໍ້ທຳອິດໃສ່ນ້ຳຫຼາຍ ມັນກໍເລີຍອັນນີ້ ມັນກໍເລີຍຕິດເນາະ ເອື້ອຍຈອຍເນາະ ມັນກໍເລີຍຕິດ ແລ້ວກໍມາຂົ້ວໃໝ່.
ແມ່ກໍບອກຄືໃສ່ເສື້ອສີເຫຼືອງ
ໃສ່ເສື້ອສີເຫຼືອງຄືກັນເນາະ. ແຊບຢູ່ບໍ່ບອບ?
ຫື?
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບ
ແຊບຢູ່ເອື້ອຍຈອຍ?
ແຊບ ຫວານ
ແຊບ ຫວານຫອມ.
ຖ້າກໍສົດນະ.
ແມ່ນ ແລ້ວກະເພື່ອເຮົາຊິເຮັດເຂົ້າເມົ້າ ມັນບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍໆເນາະ ເພື່ອຊິກ່ຽວໄປຮູດ ໄປຮູດແລ້ວກໍມາຂົ້ວ ແລ້ວກໍມາຕຳ ຫຼາຍຂັ້ນຕອນ.
ຢາກເຮັດ
<laughs> ເມື່ອຍຫັ້ນແຫຼະ.
ຫອມແຊບເພິ່ນ.
30 ພັນກໍອີ່ມ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ມັນຖືກ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ແຈ້ງຄຳນີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ເຈີກັນຄລິບໃໝ່ເນາະ ຄລິບໜ້າເນາະ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ.
ເພາະວ່າຍາກຫຼາຍເນາະ ບໍ່ເຜັດເຂົ້າເມົ້າ.
ແມ່ນ ຍາກຫຼາຍເຜັດເຂົ້າເມົ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ແຈ້ງຄຳນີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊິໄປຫາອາບນ້ຳນອນກ່ອນ
ເນາະ ອາບນ້ຳນອນກ່ອນເດີ.
ດຽວໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ນ້ອງນິວ ນ້ອງນິວ
ມາມາ
ນິວ ນິວ ບາຍບາຍນະ.
ນິວ
ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.